สวัสดีครับอยู่กับช่องนิ้งหน่องขาแดงแสงทีละสามนะครับฝนตกแล้ว โอ้ยแล้วผมเทไงครับนี่ ผมจะเข้าบ่อได้ไหมครับเนี่ย อืมให้ผมเทไงครับ ผมไม่กล้าเข้านะครับเนี่ยแบบนี้นี่ ตกแรงซะด้วยนะครับ โอ้โอ้ แม้แต่แคบขัดแวกแวกยัง เอาไม่ว่าไม่ได้นะครับ ตกแก ที่ปั่นน้ำผมผมใช้การไม่ได้ครับ อืมตาไปไม่ได้ฮะตา เข้าไปเลยแหละ พูดถึงมันลื่นไหมครับมันก็ลื่นนะครับ โอ้ ลื่นแท้นอนวลเอ้ย กี่โมงแล้วเนาะนี่ เอาแล้วไปผมมาเก็บไว้ไหน อ๋อ แล้วการเขียวเขาจะเข้ามาตามมาผมตามผมไหมเนาะ ผมไม่ได้เข้าไปไปเทฝั่งนู้นเนาะ มันไม่ต้องลง อันนี้ผมก็ไม่ลงนะครับผมเทไว้ข้างบนเลยนะครับ สิบล้อจอดให้ผมก่อน อ่ะ เราจอดให้เขาก่อนนะครับ มาแม่มาเร็วๆแม่ ไอ้นี้มันคือเป็นเป็นดินทรายนะครับนี่ตรงตรงนี้ เลยมันไม่ลื่นนะครับ ผมเตรียมพุ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวขึ้นตรงนั้นไม่ไหว โอ้ยแต่ที่จะให้ผมแบบประมาณว่า ไอ้นี้นะครับ เทเสร็จปุ๊บ ผมขึ้นมามาข้างบนแล้ว แล้วก็ตกเลย ไอ้นี้ไม่ได้เลยนะครับ ฝั่งนู้นผมก็ไม่กล้าไปนะครับกลัว เนี่ยฝั่งเนี้ย โอ้เบลอมันเบลอ ฝั่งนู้นนะครับที่เทโอ้สิบล้อวิ่งฝั่งนี้เลยนะ ว้าว ผมจะเทข้างบนเลยนะครับ แล้วก็ให้แมคโครเขาโกยทิ้งอยู่วะ คุณเพราะ ผมลงไปไม่ได้อะ เราช้าไม่ได้นะครับเราช้าไม่ได้ โอ้ ต้องหาแมคโครก่อน เทด้านบนเลยนะพี่น้อง <laughs> โอ้ลื่น แมคโครว่าเอาเลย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 ยิ้มยิ้มด้วย โอ้ โอ้ เลี้ยวไม่ได้ครับเลี้ยวไม่ได้ แป๊บหนึ่งนะครับ เรียบร้อยครับคันนู้นครับ <laughs> มาแบบไหนครับเนี่ยนั่นน่ะ <laughs> ผมไม่เอานะครับเขาบอกว่าให้ลงไปข้างล่าง ผมไม่ลง ลงไปทำไม ลงไปให้มันตกถนนเหรอครับ โอ้จะออกไปไหวบ่เนี่ย กลัวแต่ตกถนนเด้ครับ เออ โอ้เอาไว้เช็ดกระจกอะไรวะ ที่ผสมน้ำครับเมื่อกี้ไม่ได้เช็ดให้มันดีๆนะครับ ทางนู้นมันจะเป็นดินดินดินทรายบอก เนี่ยไอ้เส้นตรงเนี่ย มันจะลื่นไหมเนาะ มันก็ดินเหนียวเหมือนกันแหละนะครับ แต่ทางนู้นน่ะลื่นแน่นอนครับ ได้หยุดพักผ่อน ไปตรงดีกว่า ฝนตก แบบนี้ ก็สบายผมสินะ ฮ่าฮ่า เฮ้ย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 เช็ดเช็ดเช็ดโอ้ไม่น่าเชื่อเลยฝนตกนะ มือต้องนิ่งขับถนนแบบนี้นะครับ ถ้ามือไม่นิ่งรถคุณจะอาจจะสะบัดตกถนน ฮ่าฮ่าฮ่า งั้นผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เออกระโดดเอากระโดดเอาเลยเนาะ เราต้องยอมครับยอมยอมกระโดดนะครับ เพราะถ้าเราหยุดปั๊บ มันก็จะหยุดเหมือนกันนะครับเราก็ไปไม่รอด เฮ้ยอีกนิดนึงอีกนิดนึงจะรอดหรือไม่รอด ฝันใกล้เป็นจริงแล้ว โว้ รอดครับผมบอส สวัสดีครับ